สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนมาพบกับคุณครูแหววแล้วนะคะในรายวิชาศิลปะนะคะ ค่ะซึ่งวันนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสอนวิชาศิลปะเป็นคลิปสุดท้ายแล้วเนาะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุณครูแหววก็จะสอนเกี่ยวกับดนตรีนาฏศิลป์แล้วนะคะ ค่ะสัปดาห์นี้นะคะก็จะเรียนรู้นะคะเรื่องสร้างสรรค์งานเคลื่อนไหวนะคะดูซิว่างานเคลื่อนไหวจะเป็นอย่างไรบ้างนะไปดูพร้อมกันนะคะ ดูก่อน อะไร ที่ลมพัดแล้วเคลื่อนไหวได้ เอาดูสิคะนักเรียนดูรูปสิคะ เห็นรูปอะไรคะลูก เขาเรียกอะไรคะ ใช้โมบายไหมโมบายเอาไว้ตกแต่งนะคะเอาไว้ประดับ ห้องอาคารเรียนนะคะ สามารถเคลื่อนไหวได้ยังไงนะ เราไปดูกันนะคะว่า ศิลปะงานเคลื่อนไหวเกิดขึ้นได้อย่างไรและทำยังไงถึงเคลื่อนไหวได้นะคะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ก่อนโครงสร้างเคลื่อนไหวนะคะเป็นงานประติมากรรมนะคะ เครื่องแขวนนะคะที่ใช้เส้นลวดแข็งแบบบางๆนะคะแล้วก็วัสดุรูปร่างต่างๆนะคะเชื่อมต่อกับเส้นลวดนะคะซึ่งสามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยกระแสลมเพียงเบาๆนะคะ เวลาเราเด็กนักเรียนเคยเห็นไหมคะตากผ้าอย่างเช่นตากผ้านะการตากผ้านะเราใช้ไม้แขวนใช่ไหมคะแล้วก็เอาเสื้อเราไปตากไว้แล้วก็ตากหน้าบ้านก็จะมีลมเป็นยังไงคะเสื้อผ้าเคลื่อนไหวไหมเคลื่อนไหวเนาะแต่ว่าอันนั้นเป็นงานศิลปะหรือยังยังนะคะอันนั้นยังไม่ใช่งานศิลปะนะยกตัวอย่างนะคะ วัสดุอุปกรณ์นะคะที่นำมาใช้สร้างสรรค์งานศิลปะนะคะควรหาแบบง่ายๆแล้วก็สะอาดไม่มีอันตรายด้วยนะคะ มาดูเลยวัสดุในการสร้างงานโครงสร้างเคลื่อนไหวนะคะว่ามีอะไรบ้างที่เราสามารถหามาได้แบบง่ายๆเลยเนาะวัสดุก็จะมีอะไรคะกระดาษสีกระดาษแก้วขวดนมเปรี้ยวและถ้วยไอศครีมใบไม้แห้งดอกไม้แห้งนะคะที่สำคัญเลยกาวอย่าลืมนะคะเราต้องใช้กาวนะคะเอามาทาไว้ติดวัสดุแล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะใช้งานศิลปะทำงานศิลปะนะคะอันนี้ก็จะเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายๆแล้วก็สะอาดปลอดภัยด้วยนะคะลูก ส่วนวัสดุในการสร้างงานโครงสร้างเคลื่อนไหวนะคะอุ้ยอันนี้ก็จะเป็นวัสดุที่แบบว่าอุปกรณ์ที่มาทำงานเคลื่อนไหวแบบแข็งแรงหน่อยแล้วก็มีคมด้วยอันตรายด้วยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะกรรไกร มีด้ายแล้วก็มีเข็มนะคะอันนี้เป็นของแหลมคมนะเวลานักเรียนใช้งานนักเรียนต้องใช้อย่างระมัดระวังด้วยนะคะแล้วมีอะไรคะมีดินสอ มีเชือกหรือเอ็นหลอดกาแฟ ลวดไม้ไผ่นะคะแล้วก็มีไม้แขวนเสื้อด้วยเหมือนที่คุณแบบพูดเลยเอาไว้ทำเป็นโครงนะคะเอาไว้ทำเป็นโครงเพื่อที่จะใช้เป็นงานศิลปะมาตกแต่งต่อไปนะคะลูก อันนี้คือตัวอย่างนะคะตัวอย่างการสร้างสรรค์งานโครงสร้างเคลื่อนไหวนะคะอันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ยจะเป็น โครงลวดหรือกิ่งไม้นะคะแล้วก็มีการวาดภาพ สัตว์ทะเลเช่นกุ้งหอยปูปลาปลาหมึกลงบนกระดาษแข็งแล้วก็ตัดมาเป็นตัวเป็นตัวนะคะแล้วก็ลองจัดเรียงพื้นที่ก่อนเพื่อดูความเหมาะสมสวยงามนะคะแล้วก็นำมาติดกับเชือกที่เราเตรียมไว้นะคะด้วยอะไรคะด้วยกาวหรือว่าเทปกาวใสแล้วก็ยกขึ้นผูกติดกับโครงลวดนะคะหรือกิ่งไม้ที่เราจัดเตรียมไว้นะคะให้เท่าๆกันนะคะก็จะเกิดเป็นงานโครงสร้างเคลื่อนไหวนะคะอย่างสวยงามเลยนะคะนี่ตัวอย่างเนาะ และนี่เลยอีกตัวอย่าง เจ้าหญิงดอกหญ้า วิธีทำทำไงคะ ก็จะ มีโครงสร้างก็จะมีเชือกไม้หรือว่าเส้นลวดนะคะวิธีทำก็ทำยังไงคะ แล้วก็ค่อยผูกดอกหญ้ารวมกันเป็นเส้นได้เป็นผลงานแบบประณีตเลยเอาดอกหญ้ามารวมกันแล้วก็ระบายสีใบไม้ให้กลายเป็นหน้าคนเห็นไหมคะโอ้ยใช้จินตนาการดีมากเลยเอาใบไม้มาวาดเป็นหน้าคนด้วยมาระบายสีเป็นหน้าคนนะคะแล้วก็ผูกก้านดอกหญ้าแล้วก็ก้านใบไม้ตามรูปแล้วก็นำไปจัดแขวนให้เหมาะสมไม่เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะเวลาเราเอาไปแขวนหรือเอาไปจัดเรียงในโครงนะคะที่เราจัดเตรียมไว้ต้องให้มันเหมาะสมกันสองข้างต้องเท่าๆกันเพื่อที่จะให้มันมีความสมดุลกันจะไม่ได้เอียงไปด้านใดด้านหนึ่งนะคะลูกจะได้เกิดความสวยงามเนาะแล้วก็การเคลื่อนไหวก็จะเคลื่อนไหวไปแบบ smooth สวยๆงามๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะ ระฆังบุปผาเอ๊ะทำมาจากอะไรนะเด็กๆดูสิคะระฆังบุปผาทำมาจากอะไรทำมาจากถ้วยไอศครีมนั่นเองเวลาเด็กทานไอศครีมใช่ไหมบางคนก็ทิ้งขยะเลยบางคนก็เก็บไว้นี่ไงเราสามารถเก็บไว้แล้วก็มาสร้างสรรค์งานศิลปะได้เนาะแล้วก็ทากาวบนกระดาษนะคะลูก ดอกไม้ใช่ไหมแล้วก็เอามาติด บนถ้วยไอศครีมนะคะแล้วก็ ทากาวติดกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เอาถ้วยไอศครีมนะคะไปแขวนนะคะไปร้อยกับด้ายกับเชือกที่เราเตรียมไว้นะคะแล้วก็ตกแต่งให้สวยงาม นะคะแล้วก็เอาไปแขวนไว้ตกแต่งห้องเรียนตกแต่งห้องนอนตกแต่งห้องรับแขกได้หรือหน้าบ้านได้นะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างงานโครงสร้างเคลื่อนไหวนะคะน่ารักน่ารักเนาะ ตุ๊กตาแฝดโอ้โหตุ๊กตาแฝด ทำมาจากอะไรคะ รูปทรงเหมือนอะไรลูก ขวดนมเปรี้ยวนั่นเองแต่ว่าต้อง ล้างให้สะอาดก่อนเนาะแล้วก็นำขวดนมเปรี้ยวมาตกแต่งด้วยกระดาษสี แล้วก็หรือว่ามาระบายสีใช้สี น้ำมาระบายที่ขวดนะคะเพราะว่าขวดนมเปรี้ยวจะเป็นสีใสๆใช่ไหมแล้วก็เอามาตกแต่งด้วยกระดาษสีนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยเมื่อตกแต่งเสร็จแล้วก็เรามีโครงสร้างของเราอยู่แล้วมีลวดมีเชือกหรือมีเส้นด้ายอยู่แล้วนะแล้วก็นำขวดนะคะมาร้อยเข้าไปตรงที่มีโครงสร้างไว้นะคะแล้วก็เวลาจัดต้องจัดให้มันเท่าๆกันนะทุกมุมเลย ให้มันมีความ balance กันเสมอกันเวลา เอาไปแขวนไว้มันก็จะมีความแบบสวยงามนะคะเวลาโดนลมพัดมันก็จะพลิ้วไปพร้อมๆกันนะคะจะไม่เอียงด้านใดด้านหนึ่งเนาะน้ำหนักก็จะเท่ากันนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะลูก ประโยชน์นะคะของการสร้างสรรค์งานโครงสร้างเคลื่อนไหวนะคะ 1. ทำให้อะไรคะลูกดูแล้วสบายตาสบายใจนะคะเกิดความสวยงามเนาะ 2. เกิดความภาคภูมิใจและมีความสุขภาคภูมิใจในผลงานในชิ้นงานของตัว เราที่เราทำเองนะคะลูก 3. ฝึกการคิดสร้างสรรค์นะคะและคิดค้นวิธีการสร้างผลงานที่แปลกใหม่ต่อไปเรื่อยๆนะคะงานศิลปะก็เกิดจากการคิดการจินตนาการของตัวเราเองนะคะแล้วก็เมื่อเรามีความคิดจินตนาการแล้วก็มาสร้างสรรค์เป็นชิ้นงานเมื่อเราได้ชิ้นงานออกมาแล้วแล้วก็เกิดความภาคภูมิใจในการ มีชิ้นงานของเรานะคะแล้วก็ชิ้นงานของเราสวยงามเอาไปตกแต่งก็ทำให้เราดูสบายตาสบายใจนะอันนี้คือประโยชน์นะคะของงานศิลปะเนาะการสร้างสรรค์งานโครงสร้างแบบเคลื่อนไหวนะคะ ค่ะเมื่อเราเรียนรู้ไปแล้วนะคะคุณครูแบบก็อธิบายไปแล้วงานโครงสร้างเคลื่อนไหวมีวัสดุอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะแล้วมาฟังคำถามครูแหววก่อนนะคะ คำถามแรกเลยวัสดุนะคะในข้อใดนำมาเป็นงานโครงสร้างเคลื่อนไหวได้ที่ประหยัดที่สุด ครูแหววบอกไปแล้วว่าวัสดุที่สามารถทำงาน โครงสร้างเคลื่อนไหวได้ก็คือหาได้ง่ายๆสะอาดปลอดภัยนะคะ ข้อใดก็ไก่ลูกปัด ใช่ไหม เป็นงานที่ประหยัดไหม 2 ใบไม้แห้ง 3 กระดาษแก้ว นักเรียนช่วยกันตอบสิคะ วัสดุในข้อใดนำมาเป็นงานโครงสร้างเคลื่อนไหวได้ประหยัดที่สุด โอเค เก่งมากเลย ใบไม้แห้งใช่ไหมคะทำไมถึงว่าประหยัดล่ะคะ เพราะอะไร เพราะว่าใบไม้แห้งเราไม่ต้องเสียเงินไปซื้อ เราสามารถไปเก็บใต้ต้นไม้ได้ใช่ไหมคะ ไม่ต้องซื้อเลยเนาะ อันนี้เป็นวัสดุที่หาได้ง่ายๆนะคะ ต่อมา อ้าว อะไรเอ่ย เห็นรูปอะไรคะ ข้อใดไม่ใช่ผลงานโครงสร้างเคลื่อนไหวจากขวดนม โอ้โห อันนี้เขาพูดถึงเรื่องขวดนม ข้อใดไม่ใช่ผลงานโครงสร้างเคลื่อนไหวจากขวดนม กอไก่ รถเล็กน่ารักน่ารัก เอ๊ะ ทำมาจากอะไรคะ ขอไข่ ตุ๊กตาวุ่นวาย เอ๊ะ ตุ๊กตาตัวนี้ทำมาจากอะไรนะ ขอควาย ป้ายชื่อห้องหรรษา ข้อไหนคะที่ไม่ได้ทำมาจากขวดนมเลย ง่ายๆเลย เห็นชัดเจนเลย คอควายใช่ไหมคะ ป้ายชื่อห้องหรรษา ป้ายชื่อทำมาจากอะไรคะ ทำมาจากกระดาษเนาะ ส่วนกอไก่กับขอไข่ก็ รถเล็กๆกับตุ๊กตาก็ทำมาจากขวดนมนะคะ อันนี้ก็คือ ผลงาน ศิลปะ โครงสร้างเคลื่อนไหวนะคะ ก็คือแล้วก็สามารถหาวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่อยู่ใกล้ๆตัวเรา แล้วก็มีความสะอาดปลอดภัยด้วยนะ ไม่ต้องไปเสียเงินซื้อนะคะ สามารถนำมาเป็นชิ้นงานนะคะ เพื่อให้เกิดความสวยงามเอามาตกแต่งประดับได้นะคะ ค่ะ วันนี้นะคะก็ขอให้นักเรียนนะคะ มีความสุขในการเรียนวิชาศิลปะของคุณครูแหววนะคะ แล้วก็ขอให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนทุกๆรายวิชาเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ที่นักเรียนได้เรียนออนไลน์เหมือนพี่ป.4 ป.5 ป.6 แล้วนะคะ น้องป.1 ป.2 ป.3 ก็ได้เรียนออนไลน์นะคะ แต่ว่าเราเรียนกี่วิชาคะ เราเรียน4วิชานะคะ วิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ แล้วก็วิทยาศาสตร์นะคะ เราเรียน4วิชาเนาะ เรียนวันละ2ชั่วโมงนะคะ ก็ขอให้นักเรียนนะคะ เข้าไปเรียนออนไลน์กันเยอะๆนะคะ เพราะว่าเป็นประโยชน์กับนักเรียนมากๆเลยเนาะ เพราะว่าเราจะได้เรียนกับคุณครูเหมือนเรียนในห้องเรียนเลยนะคะ มีการสนทนาโต้ตอบคำถามในสิ่งที่นักเรียนไม่เข้าใจนะคะ เป็นสิ่งที่ดีมากเลย แต่วิชาอื่นๆที่ไม่ได้เรียนออนไลน์นะคะ คุณครูก็จะมีคลิปการสอน มีใบงาน มีชิ้นงาน ส่งไปในไลน์กลุ่มเหมือนเดิมนะคะ ก็ขอนักเรียนนะคะ ติดตามในการเรียนทุกๆรายวิชานะคะ อยู่ในไลน์กลุ่มห้องเรียนของตัวเองด้วยนะคะ ก็วันนี้ครูแบบก็ขอจบการสอนแค่นี้ก่อนนะคะ สัปดาห์หน้าเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย